สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้าค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้สภาพใหม่เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอน ตัวนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ สภาพแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถใหม่มือหนึ่งใหม่แกะกล่องเลยนะคะ วันนี้มาคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วค่ะ สภาพสวยเลย พร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดานิน่าและ ตัวนี้เป็นตัวตัดหญ้านะคะ ตาช้างนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรถใหม่มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะคะ มีใครให้ใหม่กว่านี้หรือเปล่านี่ค่ะ ราคาดีมากๆนะคะ ถูกมากๆเลยตัวนี้สภาพสวย นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้พร้อม มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ รอยมงรอยมาร์กมีครบทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ ใหม่มือหนึ่งนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นรถใหม่นะคะ สภาพนี่ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้นะคะ สองจุดสอง ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เกียร์ shuttle ที่มือนะคะ สะดวกต่อการใช้งานเลยนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า สภาพป้ายแดงนะคะ ตัวนี้ มีเล่มทะเบียนพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็ พวกกุญแจนะคะ จากของใหม่มีครบเลยนะคะ เป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคาดีมากๆนะคะ บอกเลยตัวนี้ ใครที่จะไปซื้อรถใหม่นะคะ ฝากตัวนี้ไว้เลยนะคะ ตัวนี้ก็รถใหม่เหมือนกัน แต่ว่าราคาถูกค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลย ใหม่จริงๆนะคะ ใหม่จากบริษัทนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ใหม่เก็บสีนะคะ นี่ค่ะ สี่สิบแรงม้านะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกกว่าของใหม่เป็นแสนนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะคะ กุญจงกุญแจนะคะ นี่ค่ะ ดูได้เลย นี่ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ของใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มาพร้อมนะคะ เครื่องตัดหญ้านะคะ เอส เอ็กซ์ หนึ่งสามห้า ตาช้างนะคะ ของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะคะ อุปกรณ์ด้านหน้านะคะ และตัวตัดหญ้านะคะ หรือว่าข้างหลังเนี่ย ใครจะไม่เอาเป็นตัดหญ้านะคะ จะเปลี่ยนเป็นผานหรือว่าโรตารี่ก็ได้นะคะ ก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะคะ ตัวนี้ รถใหม่มือหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์จากของใหม่มาให้ครบเลยนะคะบล็อกกุญแจนะคะ มีให้ครบหมดทุกตัวเลยนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้มาคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วนะคะอ่าราคาถูกกว่าของใหม่เป็นแสนเลยนะคะ บอกเลยตัวนี้รีบจับจองกันเลยนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรถใหม่แกะกล่องเลย วันนี้มาคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วนะคะ มีอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าและตัวตัดหญ้านะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถใหม่แกะกล่องค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ ตัวนี้สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ถูกกว่าของใหม่ หนึ่งแสนนะคะ ตัวนี้ใครสนใจโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ รถใหม่ป้ายแดงแกะกล่องเลยนะคะ ตัวนี้รีบจับจองกันได้เลยค่ะ